เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ท่านผู้กล้า เฮ้ยนี่เจ้ามาดินแดนของข้าได้อย่างไร ท่านผู้กล้ากลับมาดิ ท่าน เอาม้ามาถวายข้างั้นเหรอฮะ มันแน่นอนอยู่แล้ว บางทีเนี่ยผมก็หล่อเกินไปนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับยินดีต้อนรับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Insania Channel นะครับผมคุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการเกมเกมเกมนะครับผมคุณผู้ชมครับ อร่อยจริงๆช็อกโกแลตเมื่อกี้นะครับผมคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecaft อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้นะครับพี่มะม่วงเนี่ยบอกเลยว่า ใส่2ชั้นครับผมคุณผู้ชมครับใส่แว่น2ชั้นครับผมคุณผู้ชมเพื่ออะไร คือรอบที่แล้วปวดตาชิบหายเลยครับผมหลังจาก หยุดสร้างบ้านไปเป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งอะ24ชั่วโมงอะทุกคนผมหยุดสร้างบ้านไป24ชั่วโมงคือปวดตาแบบโอ้โหอันนี้ต้อง2ชั้นครับผมคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าถ้าวัน2ชั้นวันนี้มันยังไม่พอนะเดี๋ยวผมเอา3ชั้นเลย ทุกคนนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมบ้านของผมในวันนี้นะฮะ มาแล้วครับผมเอาละครับผมเจ้าพวกมนุษย์นะครับผมวันนี้นะฮะก็อยู่กันในเกม Minecaft กันอีกแล้วครับนอนๆบอกเลยว่าวันนี้พี่มะม่วงนะใส่2ชั้นนะทุกคนใส่แว่น2ชั้นนะทุกคนดูดิ รอบนี้บอกเลยว่าถ้ามันยังจะปวดตาอีกนะก็ให้มันปวดไปเลย ถ้ามันอยากจะปวดตากันอีกก็ให้มันปวดกันไปเลยมาครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาสร้างบ้านให้เสร็จกันนะครับผมจากบ้านในฝันของผมนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะให้ทุกคนดูก่อนนะ นี่นะครับบ้านของผมนะครับผมก็คือจะเป็นแบบแนวสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชม เป็นไงซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะต่อเติมบ้านตรงนี้อีกนะครับผมคุณผู้ชมครับแล้วมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงโอเคปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันพับได้ด้วย เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราต้องปูพื้นนะฮะเพื่อไม่เป็นการแบบ บ้านในฝันของเราเราจะมาสร้างกันต่อให้เสร็จนะครับวันนี้คือบอกเลยว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เซียน Minecraft แล้วผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ที่ FC พิมพ์มาเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ให้คอมเมนต์ผมนะนะครับผมก็โอเค วันนี้บอกเลยว่าใส่2ชั้นน่ะใส่แว่นกรองแสงอ่ะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่า <laughs> นั่นแหละทุกคนมันต้องใส่จริงๆไม่งั้นมันปวดตามากเลยนะครับผมคุณผู้ชม โอ้โหอย่างนี้ปวดตากว่าเดิมอีกอะนี่เราเล่นภาพใหญ่แล้วกันฮะ ใครมีสูตรแบบวางบล็อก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 แบบนี้เร็วๆบ้างอะทุกคน มันต้องเดินถอยหลังนี้เหรอ ใครมีแบบ step การแบบใส่สูตรแบบ สร้างบ้านเร็วๆบอกผมได้นะทุกคนผมก็ไม่เซียนนะ สมบูรณ์บ้านเราจะต้องออกมาสมบูรณ์นะทุกคน EP นี้บอกเลยว่าเป็น EP ที่ผมน่าจะ กลับมาตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับผมเพราะ EP แรกผมยังเล่นไม่เป็นไง แต่ EP 2ถามว่าผมเล่นเป็นไหมก็เล่นไม่เป็นเหมือนเดิม ก็เล่นไม่เป็นเหมือนเดิมอะ แต่ว่ามี FC คอมเมนต์มาบอก แบบคอยให้ช่วยเหลือบอกให้ไปลองเล่นกับพี่ๆเขาดูเผื่อจะเจอแบบอะไรดีขึ้นผมก็ โอเคเดี๋ยวจัดให้รอบหน้าถ้าอยากให้ผมพาใครมาเล่นคอมเมนต์เลยอยากให้พาใครมาเล่นกับผมใน Minecaft เนี่ยมาเลยเดี๋ยวเปิดเซิร์ฟเลยเดี๋ยวเปิดเซิร์ฟเลยบอกเลยมี challenge มี challenge แน่นอน นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ท่านผู้กล้า เฮ้ยนี่เจ้ามาดินแดนของข้าได้อย่างไร ท่านผู้กล้ากลับมาดิ ท่าน เอาม้ามาถวายข้างั้นเหรอฮะ มันแน่นอนอยู่แล้วข้าขอขี่ม้าเจ้าหน่อยแล้วกันพี่กบกบพี่กบกบพี่กบ ท่านผู้กล้าท่านจะไปไหนอ่ะขอตีท่านหน่อยมาดิอะไรครับผมจังหวะนี้มาตีตีท่านผู้กล้าตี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 ขอบใจที่เจ้าเอาไม้เข้ามาข้ามาถวายอะไรเรียบร้อยครับ เจ้ามาเจ้าจงเป็นอิสระเด้อ พี่กบกบพี่กบกบ โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้นะบ้านเราก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึง อ่ะ โอเค สวยเลยนี่สวยมากโอเคครับผมหลังจากที่ดินของผมเนี่ยนะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไป ทำบ้านกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ บอกจะทำหลายรอบแล้วนี่อันดับแรกแล้วก็ก่ออิฐก่อนก่ออิฐก่อน เอายาวเท่าไหร่ดีอะ ยาวเท่านี้ไปก่อนละกันนะครับผมแล้วค่อยไปเพิ่มเอาทีหลังนะ โอเค ตรงนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าอยากจะเป็นประตูนะฮะ โอเค อ่ะโอเคตรงนี้จะเป็นประตู นะครับแล้วก็ส่วนด้านหลัง โอเค ปูนาคาเก โอเคเราได้อย่างนี้แล้ว นี่โอเค จากนั้นนะครับผมคุณผู้ชมเราก็ตีกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ โอเค เราก็เริ่มเลยครับ เฮ้ยแสงสวยนะทุกคน โอเคครับนี่โอเคเราได้กำแพงแล้วฝั่งหนึ่งโอ้ยตกใจม้าทำไมอะม้าพวกนี้มันอยากเป็น มันอยากอยู่กับเราเหรอ คือเราคือยังไงอะม้ามันอยากอยู่กับเราเหรอ นี่บ้านของผมบ้านของผม บ้านของผม ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทุกคนครับบอกเลยว่าตั้งใจทำบ้านนี้สุดๆเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวรอบหน้าเรามี challenge แข่งสร้างบ้านดีไหมทุกคนเดี๋ยวเราไปแบบว่า ไปชักชวนเพื่อนๆมา หรือว่า เราลองแบบ FC ท่านไหนที่แบบสร้างบ้านเก่งๆมาแบบสร้างบ้านแข่งกันปะ ผมว่าผมจะเปิดให้ FC มาสร้างบ้านแข่งกันมีใครสนใจป่ะครับถ้าใครสนใจคอมเมนต์เลยใครอยากสร้างบ้านแข่งกันนะ ตอนนี้บ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมทุกคนครับ จริงๆเนี่ยตรงเนี้ยผมอยากได้เป็นแบบใสๆนะเอาไว้รับแดด เอาไว้รับแดด นี่ บ้านเราจะแบบเป็นออร์แกนิกนิดนึง ไปจ้างนักร้องมาก่อนนะ ออร์แกนิกแย่ นี่ ใครอยากให้ผมเอาชีวิตรอด1วันในเกม Minecraft นะครับผมคอมเมนต์มาได้เลย โอเค เป็นไงบ้านเรา โอ้โหสุดยอดอ้าวรูโบ บ้านเรามีรูด้วยแหละ ปิดก่อน โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการทุบครับทุบครับ <laughs> จะบ้าเหรอจะทุบทำไม ปูพื้นครับ เดี๋ยวเราทำการปูพื้นก่อนนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้คือบอกเลยว่า เราเนี่ยตั้งใจสุดๆนะทุกคน สร้างบ้านริมน้ำ ข้าจะรอพี่มากทุกวันเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ อ่ะหลังจากนั้นเราได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ทุบครับทุบก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะทุบแบบ <laughs> แว่น2อัน อ่ะทุบก่อนปึ๊บทำประตูนะครับ มันเปิดประตูยังไงอะ เฮ้ยเราเจ้าของบ้านเปิดประตูไงวะ มันเปิดประตู FC มันเปิดประตูยังไง นี่ไงบ้านของผม เป็นไงสวยป่ะสวยป่ะเป็นไง FC ว่าผมเทพป่ะเป็นไงเฟี้ยวป่ะนี่บ้านในฝันของผมเป็นแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็มาต่อกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับก็วันนี้ก็กราบขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผม Minecraft ของพี่ นะครับผมสร้างบ้านในฝันนะครับผมเป็น part ที่2แล้วนะครับผมส่วนใครนะครับอยากให้ผมเนี่ยทำ challenge แข่งสร้างบ้านกับ FC หรือคนดูหรือครอบครัวหัวฟ้าก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าอยากให้ผมเนี่ยเอาชีวิตรอดในโหมด Survival นะ ก็จัดมาได้เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนนะครับผมเป็น part ๆไปใน EP ต่อๆไปแล้วกันนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมกราบ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่มะม่วงด้วยนะแล้วเจอกัน EP หน้าวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้บอกเลยว่า2วันทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก Minecraft อุ้ยโอ้โหลายตาเลยครับพอถอดออกมาทีโอเคฮะเจอกันครับบ๊ายบาย รักทุกคนครับ